สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ จะมา กินนี่กีวีฟรุต กีวีฟรุต ดูมันมีวิธีบอกว่าหั่นครึ่ง แล้วก็ใช่ไหมมันบอกว่าอะไร ฝานครึ่ง แนวขวางแล้วก็ตักกินเลยโห เป็นวิธี ง่ายๆสำหรับรับประทานกีวีสดๆนะ อันนี้น่าจะ20 บาท ก็เท่ากับลูกละ10 บาทอ่ะ อันนี้เห็นในเซเว่นแล้วเห็นมันเก๋ดี อยากลองกินคือ มันเก๋ตรงที่ว่ามันมีไอ้นี่ให้ด้วยไง มันมีไอ้เนี่ยให้ด้วย มันมีมีดพลาสติกให้ด้วย ก็มีวันหมดอายุด้วย ก็ดู ด้วย น้ำหนัก120หรอ150 กรัม ไม่ใช่120 150 กรัม มาเปิดละ อาหารเย็นนะเนี่ย โอ้มีคนติดตรงนี้ด้วย โอ้ มีด แล้วก็ตักกิน เราชอบอ่ะ เก็บไว้ใช้ จะใช้ เก็บไว้ใช้ เวลาเราจำเป็นนะ ใช้ได้แล้วเนี่ย เจ๋งเจ๋งชอบมาก กีวีฟรุต นี่มันบอกให้แบ่งครึ่ง ตามรูปมันบอก ตามรูปมันบอก มันบอกว่าอะไร แบ่งครึ่ง แล้วก็ตักกิน มันแบ่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แบ่งได้ว่ะ ขอกระดาษทิชชู่รองอะ เราต้องหั่น เฮ้ย ขาดจริงว่ะ ไอ้ยะ ขาดจริง แล้วก็ตักกิน เจาะลงไปเลย จ้วง แล้วมันจะจ้วงไงวะเนี่ย ไม่เปรี้ยวอ่ะ มันกำลังแข็งๆกรอบๆพอดีเลย พอดีนะ กินประมาณนี้กำลังพอดีเลยอ่ะ มันไม่เปรี้ยวมากอ่ะ อนาถาไปเลยอ่ะ มีความเปรี้ยวนิดๆนะ เอาช้อนไว้กินข้าวได้เลยอ่ะ ตักข้าวกินเวลาไม่มีข้าวกิน มันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีสองด้านไง มันสามารถหั่นอะไรได้ ดูดิเป็นโบโบเลย เป็นถ้วยได้เลยอ่ะ กินไปกินมาอร่อยแฮะ เป็นรู โบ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 เบบีแล้วแค่ นี่มันน่าจะให้ทำอย่างนี้เปล่าวะ แบบแซะแซะแซะไปเป็นลูกไง เดี๋ยวเราลองทำดู โอ้ my god มันซึมออกข้างล่าง เราแทงลงไปแรงเกินไป โอ้ my god มันแกะขึ้นมาไม่ได้ ใช้โอ้ได้แล้วได้แค่นี้แหละ มือเปื้อนไปหมดเลย กีวีมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่มันยังไม่สุกพอดีอะ หรือปกติเขากินแบบนี้มาเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ปกติเราเห็นกีวีอยู่บ้านเรามันเปรี้ยวจังเลยอะเวลาเราซื้อมาเปรี้ยวปี๊ดเลย มือเปื้อนเลยอะ กินให้หมด หั่นหั่นหั่น มันเจ๋งที่มันปาดได้นั่นแหละ มันก็ไม่เปรี้ยวอยู่ดีอะ คือมันมีแกนในอ่ะมันก็เลยแบบอันนั้นหน่อยๆ แต่กินไงก็เปื้อนอยู่ดีอ่ะ ชอบซ้อนมัน ช้อนมัน อร่อยอ่ะ คือมันเหมือนอะไรวะ มันเหมือน กินฝรั่งอ่ะ เหมือนมากเลย มันไม่เปรี้ยวเลยนะ แต่รสชาติมันกำลังดีอ่ะ เราชอบประมาณนี้เนี่ย มันกรอบๆ กรึบๆหน่อย แกะยากมาก ใครไม่อยากเปื้อนก็ให้แฟนแกะให้แล้วกันนะ แต่ไงก็เปื้อนอยู่ดี มันมีแกนตัวข้างในอ่ะ มันเจาะไปยากอ่ะ กินได้แต่เนื้อข้างๆ ดูเดี๋ยว ในข้างในอ่ะ มันมีแกนตรงข้างในอ่ะ มันก็เลยกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อร่อย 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 อยากกัดอยากกินอย่างเงี้ย แบบหั่นเอาเปลือกมันออกได้ไหมวะ เฮ้ย หั่นได้ เออว่ะ เฮ้ย หั่นได้ หั่นได้ หั่นข้างๆได้ด้วย เออ เจ๋งว่ะ แม่งหั่นข้างให้หมดเลย แต่จริงๆอ่ะ มันไม่สมควรที่จะหั่นหรอก เนื้อมันไปกับเปลือกหมด <laughs> ไปกินอย่างเงี้ย เหนียวมาก ดูหลักฐาน มันกรอบดี อ่ะมันก็ไม่เปรี้ยวด้วย น้ำมูกไหล หมด นี่หลักฐานคือการกินหมดแล้วนะคะ การที่กินหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย หมดละ แล้วก็เก็บไอ้เนี่ยไว้ใช้ <laughs> โอเค บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วย ฝาก Subscribe ด้วยนะ มือเปื้อนไปหมดแล้ว โอเค บ๊ายบาย ไปล้างมือแล้ว